สวัสดีทักทายทุกคนเด้อจ้า แอนหายไปหลายมื้อเลยค่ะ เป็นไข้หวัดใหญ่จ้า ติดกับพ่อของลูก บ่มีแฮงถ่ายคลิปเฮ็ดคลิปเลยค่ะ มื้อนี้ดีขึ้นหลายแล้วค่ะ เดี๋ยวแอนสิพามาเฮ็ดหมูสไลด์ผัดสะตอพริกแกงใต้ค่ะ วัตถุดิบก็สิมีหมูสไลด์ค่ะ สะตอ พริกแกงใต้ ใบมะกรูด แล้วก็พริกซอยค่ะ พริกชี้ฟ้าแดงเฮานี่ล่ะค่ะ เอามาซอยเพื่อตกแต่งสีสันซื่อๆค่ะ วิธีการเฮ็ดก็ง่ายๆค่ะ เอาพริกแกงลงไปผัดกับน้ำมันค่ะ เปิดไฟอ่อนๆเด้อ เดี๋ยวพริกแกงจะไหม้จ้า ผัดไปเรื่อยๆ พอพริกแกงหอมแล้วก็สุกดีแล้วก็ใส่หมูสไลด์ลงไปค่ะ ผัดให้หมูสไลด์กับพริกแกงเข้ากันดีจ้า รอบที่แล้วแอนผัดใส่กุ้งเนาะค่ะ รอบนี้แอนอยากกินหมูค่ะ ก็เลยเลือกเป็นหมูสไลด์ มันค่อยผัดสุกง่าย หรือผู้ใดมักกินหมูสามชั้นก็เปลี่ยนเป็นหมูสามชั้นได้ค่ะ แซ่บคือกัน เสียงก็สิเป็นแปลกๆจักหน่อยเด้อค่ะ เพราะว่าอาการยังบ่ทันได้ดี 100% ค่ะ อาการรุนแรงเติบค่ะ คล้ายๆกันกับเป็นโควิดแหละค่ะ ถ้าผู้ใดเป็นโควิดจะรู้ดีเนาะค่ะ ว่าอาการมันเป็นแบบใด เพียงแค่ว่าไข้หวัดใหญ่จมูกยังได้กลิ่น ลิ้นก็รับรสได้อยู่จ้า อาการอื่นคือกันหมดเลยค่ะ ผู้ใดมีโอกาสไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ก็ไปฉีดป้องกันไว้เด้อค่ะ จั่งสิบ่ได้ไข้คือแอนค่ะ แต่เว้าเรื่องไข้ฮอดไสแล้วค่ะนี่ อ๋อ ตอนนี้มาถึงขั้นตอนการใส่สะตอลงไปแล้วเด้อค่ะ ผัดหมูให้สุกจัก 80% เฮาก็สิเทเม็ดสะตอลงไปเลยค่ะ ผัดไปอีกจัก 5 นาที เฮาก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลค่ะ ถ้าผู้ใดมักใส่ผงชูรสก็ใส่ไปได้ค่ะ แซ่บคือเก่า บ่แม่นแซ่บคือเก่าเด้เนาะ ต้องบอกว่าแซ่บกว่าเก่าจ้า แต่ว่ามื้อนี้แอนบ่ได้ใส่เด้อค่ะ แอนสิปรุงแค่น้ำปลากับน้ำตาลจ้า ผัดเครื่องปรุงกับหมูให้เข้ากันดีค่ะ แล้วก็ซิมรสชาติเบิ่ง ถ้าแซ่บแล้วเฮาก็สิใส่ใบบักกูดกับพริกซอยที่เฮาเตรียมไว้เทลงไปเลยจ้า ผัดไปจักหน่อยให้ใบบักกูดกับบักพริกสุกค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดหมูสไลด์ใส่สะตอพริกแกงใต้ ง่ายมากๆเลยค่ะ นั่งพากย์อยู่นี่ก็หิวข้าวเลยค่ะ มันแซ่บอีหลีจ้าเมนูนี้ กินกับข้าวสวยร้อนๆ หรือว่าข้าวเหนียวก็แซ่บคือกันค่ะ แอนลองทั้งสองแบบแล้ว เดี๋ยวมื้อหน้าแอนสิลองผัดใส่หมูสามชั้นให้เบิ่งเด้อค่ะ ต้องถูกใจคนที่ชอบหมูสามชั้นแน่นอนค่ะ เช่นเคยเด้อจ้า ถ้าผู้ใดมักคลิปวิดีโอนี้ แอนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ แล้วก็กดติดตามให้แอนแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปหน้าสิเป็นเมนูอีหยังฝากทุกคนติดตามแหน่เด้อค่ะ ส่วนมื้อนี้แอนขอตัวลาไปก่อนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย